นายกเทศมนตรีนครแม่สอดและคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ร่วมงานฌาปนกิจศพนางสาวปนิษฐาระวังนามค่ะ
ที่ศาลาอเนกประสงค์ แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลเขตเทศบาลนครแม่สอดคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมงานพิธีฌาปนกิจศพนางสาวปนิษฐาระวังนามที่เสียชีวิตด้วยวัย 52 ปีโดยมีนายณัฐวุฒิทวีเกื้อกุลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีวางผ้าไตรเอกและมีพันตำรวจเอกอำพลวงใหญ่รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากพันตำรวจเอกสุธีเหมราชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากรักษาการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนายสมศักดิ์ควีรัตน์ประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและตัวแทนภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ในพิธีประกอบไปด้วยประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยมัคคนายกนำสวดมนต์ไหว้พระรับศีลพระสงฆ์สวดมาติกาแขกผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลพระสงฆ์อนุโมทนาตัวแทนอ่านประวัติผู้วายชนแขกผู้มีเกียรติยืนไว้อาลัยต่อผู้วายชนซึ่งทางทีมสำนักข่าวนครแม่สอดขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยมาณโอกาสนี้